ก็โอเคครับก่อนอื่นก็หวัดดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะฮะ วันนี้เราเจอมิ้มรังใหญ่มาก นี่ไงเพื่อนเดี๋ยวรอจานเอกมาสโลว์ สูง เดี๋ยวเราต่อดำลนควันแล้วก็กระชากเอาเลื่อยมือชักเอาลงมาเพราะเราไม่ปีนหรอกสูงมาก ต้นยางนี่ปีนยากนะเนี่ย เดี๋ยวรอจานเอกมาก่อนนะครับ ดูสิ โอ้ดูสิ ทำตัวกระดุกกระดิกกันเลย ดูสิครับ เน้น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  มาแล้ว จานเอกผู้พิชิตลังมิมมิมมิมของเรานั่นเอง มากับ วาเซฟอาวันสปาร์ค110แดงดำ อันนี้เป็นนาของพ่อผมนะมาติดน้ำกันนี่เขาขอ85หมดเลย
สูงมิดเอาแหละ
ฮะเอามันกลัวพวกเราไงมันเรื่องเลยทำสูงไง
ถ่ายต้นสักเลย
อะ
ต้นสักอ่ะ ใช่สูงแล้วค่อยขึ้นเอาต้นยาง
โอ้จะขึ้นรถสักเลยเหรอ
ต้นยางไม่ขึ้นได้อ่ะ
เอาแล้วแล้ว <laughs> จะรอดน้ำหวาน โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรออุปกรณ์ก่อน ให้อาจารย์เอกเราวิเคราะห์ก่อน
อ๋อมองต้นมะม่วงไหนวะ
ฮะ
นี่มองต้นมะม่วงเถอะ
เนี่ยนะจะขึ้นต้นสักเนี่ยนะเพื่อน
ผมไม่ก็ขึ้นได้นะ
ขึ้นต้นยางด้วยไหม
โอ้โหต้นยางใครก็ขึ้นได้เอา
โอ้โหต้นยางขึ้นยาก ดูสิเนี่ย
แหม
โอ้โห
ไม่ใช่ต่ำๆเนื้อต้นยางอ่ะ
เอา survey ก่อน survey ก่อน ดูเหลี่ยมก่อน ไม่ถ้าเกิดมีเราเอาเลื่อยชักมาชักเลยเพื่อนปัดปัดปัด แล้วก็อยู่สปายกิ่งเลยเนาะ
มันอยู่สูงจังวะ
เออ เนี่ย
อยู่สูงจังวะ
อยู่ปลายกิ่งของกิ่ง นี้เลย โอ้เลยครับ เอางี้นะ
รองเท้าพร้อมแบบแสดงว่าเตรียมพร้อมตีเนี่ย
เอาเตรียมที่ก็เตรียมรอมือปืนมายิงเนี่ยปืนมีแล้วนี่ survey เฮ้ยพลิกเปล่า จะเพ่นเอานะ เอาแล้ว
หวายกูเพิ่งมาซื้อมาขวดทองเห็นมันเข้ามาได้อยู่อ่ะ
ก็ไปเจอต่อเลยก็ป้ากลับมาสิเพื่อน ก็หักลำมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มบินแล้วเอก
นี่ก็ได้เลย
นี่ <laughs> อย่าทักอย่า เอา เอาแล้วได้ความ มาแล้วครับ รอชมเพื่อน เดี๋ยวรู้ จะหมู่หรือจ่าจะมาหรือจู แหมเตรียมอุปกรณ์ก่อน
ทอน
กระชากถึงพอดีบ้างเนี่ย
ไอ้
นี่
ต่อยลูกของนักบินน่ะ
เราจะใช้เลื่อยมืออย่างนี้
เขาเจาะไปมันเจาะ
ต่อด้ำ
เขาเจาะนานแล้วอย่างนี้ ตัวนี้ก็ นานแล้ว เราไม่มันจะนั่นไหมเนี่ย ฮะ
เตรียมให้ดีครับ
เดี๋ยวเวลา
รอเล็กด้วย เอาแล้วครับเพื่อนๆเราเสียบกับมะพร้าวที่ปลายไม้เรียบร้อยฮะลมอาจารย์เอกบอกลมกำลังหวน เอาละพร้อมจุดพร้อมจุดพร้อมจุดยังไงยังไง นี่ฮะหลังมิมเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่กับเขาตรงนี้แหละ อยู่กับเธอตรงนี้ไม่ไปไหนนะฮะ วิถีธรรมชาติ มาแล้ว
โอ้ย มาใหญ่ๆก็รู้เหลือหลาย
<laughs> อุปสรรคเยอะ เอาเพื่อนเอา
ไม่ถึงอยู่แล้ว
โอ้โห ถึงหน้าประตูบ้านกันเลยทีเดียว ประสานเร็ว ตัวเริ่มแตกออกแล้วครับ มาเลยมาเลยเอาเลื่อยมาเลยพร้อมกระชากแล้ว หลังขาวนวลเนียนเลย
ควันเยอะป่ะน่ะ
โอ้กำลังเมาเลยขวานนะ
โอ้กำลังขาวเลยอะ
กำลังขาวโจ๊ะ
ทางนี้มั่งนะเอกไม่ค่อยโดนนะ ทางเนี้ย
ไม่เป็นไรมันนั่นหมดแล้ว
เมาหมดแล้วสารเอา
อ่ะ เอกทิ้งเลยเอาควายไว้บนนั้นก็ได้เฮ้ย ไม่ลอกกูแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้มันยาวเกินเนี่ย
เอาเฮ้เอา เพื่อน
ยังไม่เห็นเลยว่ะ
ฮะ
หักเลยแล้วตอนเลื่อยมันบังตามันอะ
เดี๋ยว พี่การนั่นนะเดี๋ยวเอกเดี๋ยว มาเองนั่นน่ะ
เมื่อทางโดนมากูอะ
เอาแล้วเอาแล้วบอกรุ่นใหญ่ขึ้นแล้ว พ่อพี่โอพ่อพี่โอ
อาจารย์
เฮ้ย
มึงเสียไม้ใหม่ดิ
โอ้ไม่ไม่ร้อยนี้ก่อนเลยอะ
เอา
ครบดีๆหน่อยอะ
มันเข้าไว้นะพี่สัน
ไม่เข้ามันบิด เอาตายห่าแล้ว
เอกเลื่อยไกลๆได้ปะ
ไม่เอาบนขึ้นไปอีกหน่อยเอ้า
เฮ้ยเอาตรงนี้เต้เอก
บนดิ
เอก
เอาไว้บนน่ะ
เอาคอนบนน่ะเอก
มันหนักกะตี
หนักเนี่ย
มาแล้วขวัญมาแล้ว
เอาอีกเปล่า ลดอีกเปล่าเอก
โอ้ มึงจับไว้ยันให้ดีๆได้กัน
เออ ยันบันไดให้อาจารย์เอก
เอาจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว โอ๊ย
ไกลแล้วเพื่อน
กูหมดแรงแล้วเนี่ย
เอา อึ๊บ
พ่อมึงหนีสิ
อีกหน่อยอีกหน่อย
ไอ้ขวัญอยู่กับเราเหอะ จะขาดแล้วจะขาดใจแล้ว
กูก็จะขาดแล้วนะ
หน่อย หน่อยกระชากเลย
กูเหนื่อยว่ะกูหายมันหนักอ่ะ
เอา แรงมันทำอะไรหมดแล้ว
หันไปทางนี้ช่วยได้ป่ะเอก
ฉากไงแล้วเอา
จะขาดแล้ว
อีกครั้งอ่ะอีกครั้งอ่ะ
เออ
ไม่ได้อะ
กลับอีกครั้งได้ไหม
ล่วงแล้ว
เฮ้ยหล่นแล้วหล่นแล้ว
ดึงมาเลย พึ่ม
บึ้มอะไรแค่เนี้ย นี่ครับ ตัวเป็นกองเลย โอ้ย
เละเลยน้ำหวาน กระแทกเลย
จานเอกเล่นเข้าแล้ว
กำลังเลยนะ เอาไปเรียกไปกินกันไหม
เอกกินลังปะ ไม่มีใครกิน เอาไปเถอะไม่เอา ไม่เอา ไปให้ยายอะ เอกเอาลังให้พี่เนทดิ เอาลังไป เดี๋ยวลังไปเอาลังไป ถือไปต่อใบแล้วไปทำไมวะเพื่อน
กูลองลังไปอะสิ
ฮะ
ก็ลองลังไว้นี่เนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็มันทำเมนูอะไรได้มั่งวะเนี่ยย่างเกลือ
มันก็ต้องเอามา
เฮ้ยมันไม่ใช่เอ๊ะ
ฮะ
มันคนละใบกัน
เออใบยางไม่ใช่ใบ
ไหนอะ
ใบยางนี่ใบยาง มันไม่ใช่ก้านแดง
เฮ้ยจะเอกเล่นแล้ว
มีการเขียวเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวลองมาอย่างเงี้ย หลังก็เหนียวเหมือนกันนะหล่นมาไม่แตกอะ แก่แล้วเนี่ย
เริ่มถอนบ้างแล้ว เดี๋ยวไปให้เมียไอ้บอมมัน
โอ้ย เออ
เมียไอ้บอมไม่อยากกินว่ะ
สุดท้ายพกนักหนุ่มไม่หนาแต่ไม่ใส่
โอ้โหดูพกแมสอ่ะ
ไม่ได้มีประโยชน์เลย
พก รุ่นใหญ่พกเยอะแต่ไม่รู้จักใส่ โอ้โห เยอะกระตังก็แมสนั่นแหละยุคเนี้ย
โอ้ขาสั่นเลยแบบยืนทางนานอ่ะ
ออกตัวโชว์หน่อยนะเพื่อน สับโดด นี่ <laughs> โอเค อ่ะไปแล้วเพื่อนประมาณนี้นะทีนี้พอสนุกสนุก สังเกตได้มืออาชีพกันทุกคนเลย นี่มาทันใจเลย คุยกับเด็กอยู่แล้ว นี่ลุงแมท <laughs> นะครับหลังจากเราตีมิมกันแล้วเราก็มาเที่ยวดูนาซะหน่อย โหเมื่อเช้าให้คนเขามาฉีดยาลอย <laughs> แฟะแล้วแสดงมาเอาน้ำตรงนี้กันแน่นอนเลยเนี่ย โอ้โหไม่เท่าไรห่วงคันนาโลอีกแก้ว นี่ครับ ไงบรรยากาศยามเย็นเพื่อนๆสบายหูสบายตานะ อย่างนี้ได้ ฟ้าแสงสวยครับ ว่างๆก็มานั่งเปเล่นอะไรเล่นนะ บ่อนู้นถอนไปละ เอาไปใช้นาในบ้านนะครับ ก็เดี๋ยววันที่9จะหว่านปุ๋ยหนสุดท้าย อาจจะไม่ใช่หนสุดท้ายผมอาจจะเอายูเรียแต่งในสักทีนึงนะครับ ข้าวกำลังสวยเลยช่วงเนี้ย นี่นะฮะกอเบลอเลย ไปแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยพามาเที่ยวบรรยากาศท้องทุ่งนาครับยามเย็นสวยๆวิวท้องนาสบายๆครับ